กราบสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับของช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ พบกับเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค ครับสวนกระแสยุคโควิดครับผมนั่นก็คือนะครับมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับตำบลทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้แอดมินมี มีดมานำเสนอนำเสนอนะครับในปีหกสามนะครับ ซึ่งเป็นปีที่หลวงพ่อณตอนนี้นะครับอายุครบเก้าสิบเก้าปีนะครับ นั่นก็คือมีด ฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ อันนี้เห็นผู้รู้นะครับบอกว่ามันเป็นไม้งิ้วดำผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นไม้อะไร แต่เป็นสีดำนะครับสวยมากครับ ครับสำหรับเล่มนี้ สองจุดห้า นิ้วนะครับผม นะครับ ต่อโค้ดพัดเก้าเก้า ชัดเจนนะครับเอาไปศึกษาได้แล้วก็มีหมายเลขกำกับนะครับ หกหนึ่งนะครับเป็นเลขสองหลักด้วยนะครับ จำนวนการสร้างนะครับไม่แน่ใจนะครับ ผมยังไม่แม่นนะครับไม้ตัวนี้ แต่ไม่เยอะนะครับ หลักร้อยนะครับ ดังนั้นเลขสองหลักนะครับ หกหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ นะครับเป็นมีดวาระนะครับไม่ใช่มีดวัดนะอ่าพอบอกไปก่อนว่านี่คือเป็นมีดวาระนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับผม สองพันหกร้อย บาทนะครับ อันนี้คือมีดวาระนะครับ ลายเสมานะครับ ลายที่มีดคือลายเสมานะครับ จะมีเขียนว่าอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเขียนว่าหลวงพ่อพัด นะครับ ตอกพัดเก้าเก้าชัดเจนมากนะครับไปศึกษาได้เลยโค้ดนี่ส่องได้เลยนะครับแล้วก็หมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับ จำนวนการสร้างแค่หลักร้อยแน่ๆ นะครับ เพราะว่า วัตถุมงคลวัดนี้สร้างน้อยจริงๆ แต่ละรุ่นนะครับ เปิดราคาไว้ที่ สองพันหกร้อย บาทนะครับผม ราคานี้อยู่แค่ สิ้นเดือนสิงหานะครับ หลังจากนั้นก็จะขยับ ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะมันจะดีตามกันหมดแล้วครับตอนนี้คนหาเยอะมากนะครับวัตถุมงคลของท่าน นะครับ ส่วนนี่เขาเรียกว่าพระขรรค์นะครับ พระขรรค์ฉลองอายุเก้าสิบเก้าปีของหลวงพ่อนะครับ ปลุกเสกเสาห้าด้วยนะครับ พิเศษนะครับก็คือเป็น เหล็กน้ำพีนะครับผม ซึ่งผมชอบมากครับเหล็กน้ำพีเนี่ย อันนี้จะไม่มีโค้ดไม่มีมวลสารข้างในครับแต่เป็นเหล็กน้ำพีนี่สุดยอดมาก นะครับหนึ่งในสองร้อยเล่มนะครับสร้างแค่สองร้อยเล่มนะครับพระขรรค์เหล็กน้ำพีนะครับ ฉลองอายุ นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปลุกเสกเสาห้านะครับผมปลุกเสกเสาห้านะครับ ราคานะครับ ผมเปิดอยู่ที่ บวกบางๆนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งในสองร้อยเล่มนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับผม พอเอามาจาก ตู้ใหญ่เขาเลยนะครับเนี่ย เขาจองไว้เยอะครับ ครับผม สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์มาคุยกันได้ ส่วนนี่ครับ ขนาด ห้า นิ้วมีแท่น สวยงามมากนะครับ พระขรรค์นะครับ พระขรรค์เหล็กน้ำพี้นะครับ สร้างเพียงหนึ่งร้อยเล่มเท่านั้นนะครับหนึ่งในหนึ่งร้อยนะครับอยู่ที่นี่นะครับ นี่ครับดูความสวยงามนะครับ หนึ่งในหนึ่งร้อยนะครับผม ไม่มีหมายเลขไม่มีอะไรแต่แท้แน่นอนนะครับเพราะเอามาจากตู้ใหญ่เลย นะครับเขา จองเก็บไว้เยอะนะครับแล้วก็แบ่งมานะครับสนใจนะครับห้านิ้วนะครับสร้างแค่ร้อยเล่มนะครับพระขรรค์ นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับพระขรรค์ห้านิ้ว นะครับสนใจนะครับแอดไลน์เข้ามาคุยกันนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับผม อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับเราจะมี นะครับมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์มา นำเสนอรวมทั้งวัตถุมงคลชิ้นอื่นของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ให้ได้รับชมนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ